กที่เริ่มครับจนถึงวันนี้คิดว่าพอใจกับสิ่งที่ได้ไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยถ้าถึงตอนนี้เนี่ยถือว่าเกินที่เราคาดหวังไว้แล้วตอนแรกที่ผมเริ่มทำใหม่ๆเลยเนี่ยผมคาดหวังว่า เดือนหนึ่งสักให้ได้5 ล้านซองผมก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
ตอนนั้นจากตอนนั้นที่เริ่มจากศูนย์เนี่ย5 ล้านนี่มันสูงมากเพราะว่าตอนนั้นเราเคยทำน้ำปลาซองที่แบบไม่มีพริกเนี่ย เราทำมานานมากแล้วเป็น10 ปีแล้วแต่ตัวเลขเนี่ยมันขายอยู่เดือนหนึ่งเป็นแค่หลักแสนซองเนี่ยทุกคนก็เลยยังคิดว่ามันไม่มีทางที่จะโตมาได้ถึง5 ล้าน แต่ว่าพอทำจริงๆเข้าเนี่ยผมว่ามันเป็นจังหวะแล้วมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ให้กับ user ที่ใช้ด้วย
ครับถูกที่ถูกเวลาเนาะ
ใช่ฮะใช่
อ๋อคนจะรวยช่วยไม่ได้
<laughs>
<laughs> อันนี้ต้องขอถามเป็นความรู้เลยอย่างวันแรกที่เราทำเนี้ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่เคยมีอยู่ในตลาดแล้วเราเป็นเจ้าแรกเนี้ย
อืม
เราสื่อสารกับกลุ่มลูกค้ายังไงเรามองใครคือคุณลูกค้าของเราแล้วเราบอกเขายังไงว่านี่คือสิ่งที่คุณควรจะซื้อแล้วมันควรจะแบบว่าเติมเต็มชีวิตคุณเนี่ยครับ
อ่า คือตอนแรกเนี่ยที่ผมทำออกมาเนี่ยลูกค้าเราคือร้านอาหารไม่ใช่ user
อ๋อไม่ใช่คนที่กินข้าวอย่างผมนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกค้าผมคือร้านอาหาร
อ๋อ ครับ
ที่นี่จะไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาเนี่ยยากมากผมก็เลยใช้วิธีว่าแจกฟรีผมให้เซลล์ทั้งหมดเนี่ยไปแจกร้านอาหารได้หมดเลยที่คุณไปขายเนี่ยแจกฟรีหมดเลย
อ๋อถือเป็นโปรโมชั่น
จะมองว่าเหมือนโปรโมชั่นก็ได้คือเอาไปขายเนี่ยเขายังไม่เอาเพราะบอกเอ้ยทำเองก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
วัตถุประสงค์ผมเนี่ยผมต้องการว่า พอเขาใช้แล้วเกิดความเขาสะดวกเขาแล้วเขาจะเฮ้ยไม่ต้องเอาคนมานั่งมัดอะไรอย่างเงี้ย พอเขาสะดวกเกิดความเคยชินขี้เกียจอะพูดง่ายๆเอาละทีเนี้ยจริงๆอันเนี้ยมัน work นะมันทำง่ายและอย่างพอร้านนี้ใช้นะฮะร้านข้างๆเนี่ยก็ใช้เพราะว่ากลายเป็นว่าร้านนี้มีของทันสมัยกว่า
ครับ
เอ้ร้านนี้ยังใช้แบบเก่าบางทีลูกค้าเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กับกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนี่ยวันนี้ซื้อร้านนี้เขาแจกน้ำปลาพริกเราพอมาซื้ออีกร้านหนึ่งก็ไม่มีเขาก็ถามเอ้ยทำไมไม่มีน้ำปลาพริกเหมือนร้านนั้นน่ะ
ไม่มี
มันก็จะกลายเป็นลูกค้า end user เองก็ตอบรับดีเพราะว่ามันดูสะอาด กว่าแบบมัดถุงด้วย
อ๋อสวยงามสะอาดถือว่ากลับไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ใช้เลยกลายเป็นสร้างมาตรฐานของวงการน้ำปลาพริกบ้านเรา
ใช่ ใช่ครับใช่ อ่า ใช่ฮะใช่
ฮะแล้วตอนแรกหลังจากนั้นเสร็จเป็นไงครับการแบบว่าเติบโตของยอดขายอย่างตอนแรกปีที่2ปีที่3ปีที่4เป็นไงบ้างครับ
ตอนปีแรกๆเนี่ยเรามาขายตอนปลายปีแล้วมันก็เลยอาจจะยังไม่เยอะเดือนแรกเนี่ยอาจจะอยู่แค่หลักแสนซอง
ครับ
แสนสองแสนแล้วพอมันเริ่มผ่านไปทั้ง 3-4 เดือนตัวเลขเริ่มขยับเป็นล้านซอง นะฮะพอล้านซอง ผ่านไปอีก 3-4 เดือนขยับเป็น2 ล้านซอง 3-4 เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ทุก 3-4 เดือนทุก 3-4 เดือนเนี่ยตัวเลขก้าวขึ้นอีกล้านซองล้านซองล้านซองตลอดเลยจนมาปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ10 กว่าล้านซองแล้วต่อเดือน
ครับ อะไรก็ไม่รู้ละรู้แต่ว่าเรียกว่าผลิตไม่ทัน
ผลิตไม่ทันใช่
ฮะพอมันเป็นของที่ผลิตไม่ทันเป็นของที่ตลาดต้องการเรื่องนี้เราจะสามารถฉีกหนีจากคู่แข่งที่จะเข้ามาได้ยังไงบ้างครับ
คือณตอนนี้เนี่ยมีคู่แข่งออกมาอยู่พอสมควรแล้วนะแต่ว่า จากที่เราทำสำรวจมาแล้วเนี่ยคุณภาพการ preserve พริกของเขาเนี่ยก็ยังถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรจะดำง่ายกว่าเรา ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่เนี่ยเราก็จะพัฒนาในเรื่องของสินค้าตัวอื่นๆต่อไปอีก โดยใช้น้ำปลาเป็น base อยู่นะฮะคือเรามีน้ำปลาพริกแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มทำน้ำปลาสูตรราดปลาทอด
อ๋อ
นะฮะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด คือเริ่มแตกลาย ทำ
อ๋อ
ฉีกหนีคู่แข่งคนอื่นไปด้วย
มีโน้ตฮาวมีองค์ความรู้แล้ว
ครับ
เราก็สามารถเอาไปต่อยอดจากสิ่งที่เรามีตอนนี้จากน้ำปลาพริกมีอะไรครับ
ใช่ใช่ น้ำปลาพริกแล้วผมมีพริกน้ำส้มด้วย
พริกน้ำส้ม
นะฮะพอผมทำพริกน้ำส้มเสร็จปุ๊บทำน้ำปลาพริกกระเทียมอีก
น้ำปลาพริกกระเทียมอ๋อว่ากินกับซีฟู้ด
ที่มีกระเทียมข้างในเห็นไหมฮะที่เป็นกระเทียมเป็นแว่นๆอ่ะผมทำออกมา
ฮะ ฮะ อ๋อมันคิดต่อยอดได้ไม่จบเลยนะต่อไปอาจจะมีแจ่ว
ใช่ ใช่ก็มีอยู่นะฮะคิดอยู่กำลังอยู่ในช่วงวิจัยอยู่ฮะตอนนี้
จากความสำเร็จจากการกลายเป็น SME ที่ติดปีกครับจากข้อคิดในการเห็นสิ่งง่ายๆแล้วเราสามารถเอามาพัฒนาเกิดความต้องการของตลาดนะครับเราจะสามารถบอก SME ให้ข้อคิดยังไงได้บ้างครับจากบทเรียนครั้งนี้
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยมัน คือในเรื่องของความคิดนะฮะ มันต้องมีอะไรที่คิดที่จะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาคือมันอาจจะ work หรือไม่ work ก็แล้วแต่มันต้องมีองค์ตัวนี้อยู่ว่าต้องพยายามพัฒนาสินค้าอะไรใหม่ๆที่ตัวเองถนัดนะฮะอย่าไปพยายามไปจับสินค้าอย่างอื่นตัวอื่นมันเป็นอะไรที่เราไม่ถนัดเราต้องเก่งในธุรกิจของเราให้ได้
ครับ
มากที่สุด ก็พยายามพัฒนาจากตรงนั้นไปให้ฉีกหนีคู่แข่งให้ได้
อืม
หลังจากที่ได้ทราบถึงกลยุทธ์ในการเข้าถึงผู้บริโภคแล้ว ช่วงหน้าเราจะไปชมการเปิดใจครั้งแรกของผู้ชายคนนี้ ว่ากว่าที่เขาจะมารับช่วงต่อธุรกิจในรุ่นที่ 3 ความท้าทายและอุปสรรคจะยากง่ายอย่างไร ติดตามชมช่วงหน้านะครับ